รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ หนุ่มคนแรกครับ หนุ่มสั้นครับ50ครับ
50ครับ
โอ้โหเป็นหนุ่มใจถึงครับ
ตัดกลางเลย
ครึ่งครึ่งไปเลย
50ครับ
เฮ้ยผมลุ้นอยู่พี่เอาแล้วเลย
50 50
ผมรู้แล้ว
น้อยไหมครับ
หายไปแล้ว
สังเกตได้นะครับทุกสัปดาห์ครับเวลาเลือกไปแล้วเนี่ยในขณะที่ลุ้นพอบอกว่ามันมากไปหรือน้อยไป มันแบบโล่งผ่านไปหมดเลยนะครับสาวคนถัดไปครับคนนี้เขาบอกว่าเขารีบกลับบ้านแน่นอน
ไม่รีบค่ะ
51ถึง99เลขไหนดีครับ
60ค่ะ
60ทำไมถึงชอบเลข60ครับ
ชอบคนอายุ60ค่ะ
แสดงว่าเป็นสาวชอบหนุ่มวัยเกษียณนะเนี่ย
หนุ่มวัยดึกค่ะ
60พอดีเลย
ทำไงอายุจะเดินไวๆขึ้น60ครับ60
เดี๋ยวปืนจ่อน้องเขามาก
รู้สึกห่วงเหลือเกินนะ
เราไปห่วงนัก
ทำไมที่บ้านไม่เด็กอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวตัวสุดท้ายเอาให้หนัก60มากไปครับ
โอ้โห
ยังไงเร็วเหลือเกิน
ผ่านไปแค่2คนครับแต่เขาช่วยตัดไปเลย90กว่าตัวเลข
สงสัยจะไม่ถึงรอบนะเนี่ยเรารู้สึกว่า
เพิ่งถึงแค่คนที่3ของรอบแรกตอนนี้เหลืออยู่9ตัวเลขครับเป็นไปได้เยอะมากๆหมอครับ51ถึง59เลขไหนดีครับ
นี่ครับ56ครับ
56
เฮ้ยอย่าทำสิ่งนี้ดิ
ไงลองมี
ไม่แล้วเขาลุ้นแบบ
คนอื่นลุ้นไม่ใช่น้องพจนีไม่ ไม่เลือกอันนี้
ก็ไม่น่าจะโกรธกันนะครับ
อะไรครับ
ก็ไม่น่าจะโกรธกันนะครับเอาปืนมาจ่อแม่
ไม่เป็นไรครับ56ครับ56 56
พี่เดี๋ยวพี่
ครับผม
ทำไม56แล้วมันไม่เช็ดนะพี่
ตายแล้วนะ
ยิงเลยดีกว่า
เข้าประตูไปเลยมุกนี้เข้าประตู
56ครับ
ครับ
56แล้วเช็ดเลยครับ56มากไหมครับ
หมอมีอาการเข่าอ่อนเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่รอดครับ เพราะว่าตอนนี้ตัดไปเหลืออยู่ 5 ตัวเลข เกมวันนี้เร็วมาก
เร็วจริง
5 ตัวเลขนี้นะครับ
ทำไม
คุณจิ๊บ
ทำไมมางวดนี้ทำไมเลขมันเหลือน้อยยังวะฮะ
ใช่ไหมจากคุณตั้นนี่มีเป็นร้อย จากพี่ไปเหลือไม่ถึง 10 เลย อยู่ที่คุณจิ๊บก่อนครับ
จิ๊บครับ
5 ตัวเลขครับ 51ถึง55 เลือกดีๆ เลือกดีมีสิทธิ์เข้ารอบไปแล้ว เลือกดีๆนะ มองสายตานี่3คนนี้ข้างเคียง เพราะว่าตัวเลขที่น้องจิ๊บจะเลือกเนี่ยนะครับ มีผลต่อคนข้างเคียงด้วย 51ถึง55 เลขไหนครับ
สารน้องเขาเอาผมไปมัดรวมเขาดีกว่า
อย่าเลยพี่เอาแบบพี่ไว้มัดตะสังดีกว่า มัดรวม
มาจ้องอะไรผมเล่า
เลขอะไรดีครับ
3แล้วกันค่ะ
53ทำไมชอบเลขนี้ครับ มีอะไรไหมฮะ
บอกที่วันเกิดพี่บอก
ตัดครึ่งๆไปเลยไม่ แกล้งพี่เขา
กลัวไหมครับ กลัวไหมฮะ
นิดหน่อย
จับมือผมไว้ครับ
จับเท้าเขา
53ครับ53
ถ้าเลขไม่ใช่นี่เข้ารอบไปเลยนะ
53สาธุอย่าให้โดนเลย53 50เงยหน้านิดนึงครับผมอยากดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย53น้อยไหมครับ
โอ้โหเกมไวมากครับ53น้อยไปนะครับทำให้ตัดไปแล้วเหลือ2ตัวเลข2คนผ่าน3คนผ่านเข้ารอบมีใครบ้างครับ
ค่ะก็มีคุณตุ๊กตาอุบลวรรณนะคะน้องจิ๊บนะคะแล้วก็คุณหมอทศพรเข้ารอบไปเลย
วันนี้ฮาร์โมนีรอก่อนรอก่อน
อ่ะหนักใจตัวเอง
รอดไปแล้วหนึ่งรอดไปแล้วหนึ่งรอดไปแล้วสาม
ค่ะ เอาไปแล้วสาม
เหลืออยู่สองคนกับสองตัวเลขครับ
เลขอะไรดีคะ
อย่ายิ้ม
เอ้า
เอา54
54
54
อ่ะ ตั้นต้องรับผิดชอบ 55
โห พี่
ชอบไหม 55
ถามตั้นนิดนึงดีกว่าเหลืออยู่2ตัวเนี่ยเขาเอา54ไปแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ55
ในเรื่องผมก็ได้เป็นผู้พันนะ
นี่
ผมก็ต้องเข้มแข็งอะ
เพราะไหนๆเขาพูดเป็นลางแล้วว่ายอมตายในหน้าที่
ก็เอาเลยดีไหม
เราไปเฉลยที่สบู่ฮาร์โมนีกันครับ
ค่ะ มา54เป็นของคุณสุเทพ55เป็นของคุณตั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ยังไงอย่าให้โดนหน้านะ
โอ้ทำอย่างนี้ได้ยังไง
มันทำไปแล้วอะพี่
เลือกเองอ่ะ
แล้วพี่เลือกทำไมอ่ะ
มันมาบีบใกล้เหลือเกิน
ขอบคุณครับ พี่ครับขอบคุณครับ
โอ้ย
เขาบอกเลิกเธออย่างนี้
เราก็มอบสบู่ฮาร์โมนียับยั้งแบคทีเรีย
โอ้ย
99% ให้ครับ